สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเข้าใช้งาน Google Form นะครับผมก็อย่างแรกนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ที่เป็น Google Chrome หรือว่าเป็น Microsoft Edge Chromium นะครับผมอ่ะ ก็เข้าได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ ตรวจสอบอีเมลทางด้านขวาบนนะครับว่าเป็น ของอาทางมหาวิทยาลัยแล้วหรือยังนะครับนี่นะครับ ก็ถ้าไม่ใช่ก็กดเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบางทีมันถ้าเราล็อกอินได้หลายอีเมลเนี่ย มันจะสับเปลี่ยนนะครับได้นะครับผม โอเค แล้วก็ถ้าอาอยากจะปรับเปลี่ยนภาษาของ Account ของเราเนี่ย ก็กดตรงจัดการบัญชีตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วไปที่ข้อมูลการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของคุณนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับผม เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จะเจอภาษานะครับ หรือ language นะตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็นี่เลยครับ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นภาษาไทย อย่างนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษ ในกรณีที่คุณใช้ภาษาอังกฤษอยู่ แล้วมันไม่มีภาษาไทย อย่างนี้นะครับ ให้คุณกด add another นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่าไทย ไทย อย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ select แล้วก็กดเลื่อนขึ้นไป แค่นี้นะครับสำหรับ วิธีการเปลี่ยนภาษาใน Google นะครับผม อ่ะทีนี้เราเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยละ Account ก็ล็อกอินเป็นมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เราเลื่อนลงมาครับผม กดจุดเก้าจุดตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาใช้ scroll เมาส์กลางนะครับ เลื่อนลงมา หรือว่าจะกดคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็คลิกที่ form นะครับผม อ่า อันนี้ก็คือหน้าตาหลักของ Google Form นะครับผม วิธีการเข้าใช้งาน Google Form นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวิธีการที่เราจะ สร้างคำถามนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ